interspray ศูนย์รวมหัวฉีดน้ำอุตสาหกรรม คลังแห่งหัวฉีดน้ำคุณภาพสูง Mist Nozzles ทำจากวัสดุเกรดพรีเมียม Stainless steel หัวฉีดน้ำละอองละเอียด เม็ดน้ำเล็ก ไม่มีน้ำหยดที่หัวฉีด ติดตั้งง่าย หัวฉีดมีการออกแบบให้สามารถลดการอุดตัน สามารถพ่นของเหลวหนืดได้ Mist Nozzles ประกอบด้วยหัวฉีดหลากหลายซีรีส์ เพื่อให้ตรงตามความต้องการการใช้งาน มีขนาดของหัวฉีดให้เลือก 5 ระดับ และสามารถเลือกชนิดของหัวฉีดได้ 3 รูปแบบดังนี้ Flat Full cone Hollow cone สามารถพ่นของเหลวได้หลากหลายชนิด อาทิเช่น น้ำ น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำมันหล่อลื่น น้ำยาป้องกันสนิม น้ำยาเคลือบเงา เป็นต้น สามารถเลือกปริมาณของเหลวที่ใช้พ่นได้ถึง 5 ระดับ ลักษณะการใช้งาน งานพ่นลดความร้อน งานพ่นเคลือบแม่พิมพ์ งานพ่นเคลือบอาหาร งานพ่นเคลือบอาหารสัตว์อัดเม็ด เพิ่มความแข็งแรง ลดการแตกหัก งานอุตสาหกรรมกระเบื้อง พ่นน้ำยาให้ความชื้น ไม่ให้กระเบื้องแตกร้าว งานอุตสาหกรรมกระดาษ พ่นน้ำให้ความชื้นในกระบวนการผลิต ช่วยให้กระดาษไม่แตกร้าว งานอุตสาหกรรมแก้ว ฉีดพ่นลดความร้อน งานอุตสาหกรรมสิ่งทอ พ่นให้ความชื้นในเส้นใย ลดการขาดง่าย งานอุตสาหกรรมยานยนต์ พ่นลดความร้อน สนใจสินค้าและบริการ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้